มาดูเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับสุนัขและแมวจรจัด หรือว่าสุนัขที่แต่ละบ้านเลี้ยงกันบ้างนะคะ ช่วงสัปดาห์ก่อนก็มีประเด็นใหญ่ขึ้นมาหลังจากที่มีการพูดคุยว่าจะต้องนำสัตว์เลี้ยงเหล่านี้นะคะมาขึ้นทะเบียนแล้วก็มีการจ่ายเงินกัน ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวในพื้นที่ของอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่ใจบุญเลี้ยงหมาแมวกว่า หกร้อย ตัวค่ะ ระบุว่าการขึ้นทะเบียนหมาแมวไม่ใช่การแก้ปัญหา หากรัฐยังคงดื้อดึงเดินหน้าในเรื่องนี้ค่ะ จะบอกว่าจะเจอปัญหาเรื่องของสุนัขและแมวจรจัดเนี่ยที่ถูกทิ้งเพิ่มมากขึ้นแน่นอน นางไข่มุกเพชรรัตน์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี หรือว่าเจ๊มุกสาวใจใจบุญที่เลี้ยงสุนัขแมว รวมกว่า หกร้อย ตัวค่ะ บนพื้นที่ สอง ไร่ ซึ่งเป็นรีสอร์ทเก่าในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ให้ความเห็นเกี่ยวกับกรณีที่รัฐบาลจะมีการขึ้นทะเบียนสุนัขและแมว โดยมีค่าใช้จ่ายตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งกำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในกลุ่มผู้เลี้ยงสุนัขและแมวอย่างกว้างขวาง แม้จะมีข่าวว่าทางรัฐบาลยอมถอยเพื่อทบทวนใหม่แล้วก็ตามโดยทางเจ๊มุกบอกค่ะว่าส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ เพราะมองว่าจะเป็นการเพิ่มภาระกับผู้ที่เลี้ยงสุนัข โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มคนที่เก็บสุนัขและแมวจรจัดมาเลี้ยงไว้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ยกตัวอย่างเลยบอกว่าตัวเองเนี่ยนะคะมีสุนัขและแมวเนี่ยที่มาเลี้ยงเอาไว้กว่า หกร้อย ตัวแต่ละวันจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าหากว่าคิดเป็นเดือนเนี่ยนะคะ บอกว่าเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งแสน บาทซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะรายได้ที่ได้มาใช้จ่ายก็มาจากผู้ใจบุญค่ะและเงินส่วนตัวรวมไปถึงหน่วยงานของรัฐในการที่จะจัดสรรเงินลงมาแต่ก็แทบที่จะไม่พอสำหรับค่าใช้จ่ายในการที่จะเลี้ยงดูสุนัขและแมวกว่า หกร้อย ตัว ทุกวันนี้ที่ทำอยู่ก็เท่ากับเป็นการช่วยเหลือสังคมของหมาและแมวอยู่แล้ว เพราะว่าหมาและแมวเหล่านี้ค่ะบอกว่าเป็นหมาและแมวที่ถูกทิ้งนะคะในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งหลายคนที่ทราบว่าตัวเองเลี้ยงสุนัขและแมวก็พยายามที่จะเอามาทิ้งในบริเวณของรีสอร์ทใกล้ๆกับที่เธออาศัยอยู่ค่ะ โดยเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีสุนัขและแมวเพิ่มมากขึ้นทุกวัน แล้วก็อยากให้รัฐบาลค่ะ แก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะ แต่ต้องไม่ใช่วิธีการขึ้นทะเบียนแบบที่ต้องมีค่าใช้จ่ายตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เพราะยิ่งจะเป็นการสร้างภาระนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงดูหมาแมว และที่สำคัญจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ซึ่งตอนนี้บอกว่าทุกคนที่เปิดเป็นแหล่งรับเลี้ยงสุนัขและแมวจรจัดแบบนี้เนี่ยนะคะ บอกว่าก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว ซึ่งบอกว่าการแก้ไขปัญหาแบบนี้เนี่ยไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุด ยิ่งจะทำให้มีการเพิ่มจำนวนของสุนัขและแมวจรจัดที่ถูกนำมาทิ้งเพิ่มมากขึ้นค่ะ